อุ้ยเจอแล้วเจอแล้ว ปั๊บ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 โอ้โหแตกว่ะ2 นัดเท่านั้นครับผมซัดหน้าไปดิ ซัดหน้าไปดิ ซัดหน้าไปดิ คนปะ คนปะวะเฮ้ยยิงแบบนี้คนแน่นอนเอาดิซัดหน้าไปดิเอาดิ ยิงไปครับเข้ามาดิครับเข้ามาดิครับเข้ามาดิครับ โอ้นึกว่าแน่นึกว่าแน่นึกว่าแน่เอาซิเอาซิ เอาซิเอาซิ มาทุกคนเรามาเริ่มต้นกันที่เกมแรกกันเลยดีกว่าครับกับ smartphone รุ่นล่าสุดของ vivo กับ vivo y12s รุ่นนี้นะครับซึ่งแน่นอนถ้าเราพูดถึงสเปคก็จะมาพร้อมกับตัว MediaTek Helio P35 นะครับรุ่นนี้มีแรมมาให้3 ROM 32 กิกนะฮะแล้วก็แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์มีจำหน่ายแล้วนะครับในราคา 4,299 บาทนะครับเกมแรกที่เราจะมาทดสอบกันครับตอนนี้เราอยู่กับ Garena Free Fire นั่นเองเป็นเกมฮิตเกมยอดฮิตที่ไม่ทดสอบไม่ได้คลิปนี้ขอเลือกเป็นเกมแรกกันแล้วกันที่มาวัดประสิทธิภาพของการเล่นเกมบนมือถือรุ่นนี้นะครับอุณหภูมิตัวเครื่องนะครับก่อนที่เราเริ่มต้นนะฮะนี่อุณหภูมิตัวเครื่องอยู่ที่ 28.1 องศานะครับส่วนแบตนะฮะผมเริ่มต้นตอนแบตอยู่ที่ 28% ผมจะออกเข้าใหม่นะฮะเราจะมาเปิด 60 เฟรมไปพร้อมๆกันนะครับอันนี้ผมยังไม่ได้เปิด 60 เฟรมนะทุกคนอย่าเพิ่งตกใจเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะออกและเข้าใหม่ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารุ่นนี้เล่นเกมจะเป็นยังไงบ้างนะฮะสำหรับตัวชิปเซ็ต MediaTek Helio P35 นะครับ ตกลง ผมออกล็อบบี้แล้วเดี๋ยวผมเปิดในส่วนของกราฟิกให้ดูอีกทีหนึ่งนะ อันนี้ผมไม่ได้ตั้งค่าเป็นเต็มจอนะครับแต่ผมตั้ง ชื่อตัวละครก่อนนะ โอเคแล้วก็เดี๋ยวจะเปิดเป็น frame rate ขั้นสูง เปิด 60 เฟรมนะครับมาเดี๋ยวเรามาลุยกันใหม่ว่าเป็นไงบ้าง มาแล้ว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 ครับผม ห้องที่ผมทดสอบนะครับเป็นอุณหภูมิตัวเครื่องปกตินะไม่ใช่ตัวเครื่องสิต้องบอกว่าอุณหภูมิห้องปกตินะครับที่ไม่ได้เปิดแอร์ทดสอบนะครับ โอเค มาแล้ว 60 เฟรม ลื่นกว่าเมื่อกี้เยอะบอกเลย ลื่นกว่าเมื่อกี้เยอะนะฮะ เดี๋ยวเรารอเข้าเกมกันสักนิดหนึ่ง เดี๋ยวเรามาลองสับ scope ไปพร้อมๆกันว่ารุ่นนี้สับ scope ใช้ได้ไหม หน้าจอรุ่นนี้ 6.51 นิ้วนะครับอัตราส่วน 20:9 จอเป็นจอ HD นะทุกคนเผื่อว่าใคร สงสัยเรื่องของหน้าจอนะ มาลุยกันเลยดีกว่าครับผมกับ Garena Free Fire นะฮะนี่โหมดเกมผมเปิดเรียบร้อยนะครับโหมดเกม vivo ค่อนข้างโอเคนะฮะนี่ฮะ ปิดกั้นการแจ้งเตือนต่างๆปฏิเสธสายนะฮะ อะไรเงี้ย ก็เข้ามาดูกัน มา ผมอยากลองสับ scope ซะเหลือเกิน เป็นยังไงบ้างนะ ยังไงนะครับผมใครที่เข้ามาเพิ่งเข้ามารับชมฝากกดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยแล้วก็ใครที่เข้ามาชมนานแล้วนะฮะแล้วก็รู้สึกถูกใจก็กดไลค์ผมนิดนึงนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้ผมคอมเมนต์พูดคุยกันก็ได้นะ ถ้าผมเห็นคอมเมนต์อะไรเงี้ยผมรู้สึกดีใจมากๆนะครับผมอ่านคอมเมนต์แน่นอน นะไม่ต้องกลัว ผมจะใส่หัวใจไว้ให้ เดี๋ยวผมตรงนี้นะ มีคนปะเนี่ยเสียงลำโพงเปิดสุดไหมเนี่ย เดี๋ยวดันลำโพงขึ้นนิดนึง ลำโพงรุ่นนี้เป็นลำโพงตัวเดียวนะจ๊ะไม่ใช่ลำโพงคู่นะ แจ้งไว้ก่อนลงตรงนี้แล้วกัน จับจุกหูกุยสักปักเอ้ยพอดีครับผมได้ปืนก็มาดิครับใครก็ได้จังหวะนี้จังหวะแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆใครก็ได้นะครับบอกเลยพี่พร้อมโอ้ยปืนนี้มันสับ scope ไม่ได้เดี๋ยวผมหาปืนที่มันสับ scope ได้ลองสับ scope ได้ โอ้โหทัดใช้ได้นะเนี่ย ทัดถาดเลยทุกคนเดี๋ยวลองสับเด้ลองสับ โอ้โหดูทุกคน ทัดใช้ได้ทัดใช้ได้ ทัดให้10เต็ม10เลย ทัดถือว่าโอเคมากๆนะครับมาเดี๋ยวเรามา ลองดูกันนะครับ เรามาลองดูกัน ทัดใช้ได้เลยนะทุกคน โอเคขับรถไหมเขาอยากให้เราขับรถนะขับรถไม่ขับดีกว่าเปลี่ยนใจ หาปืนก่อนไม่ขับดีกว่าเปลี่ยนใจฮะ ของเรายังไม่ฟูโอเคโอเค ของเรายังไม่ฟู โอเคครับผม เปลี่ยนใจเปลี่ยนใจโอ้มีคนยิงใจะเย็นพ่อหนุ่ม โอ้โห อุ้ยเจอแล้วเจอแล้ว ปั๊บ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 โอ้โหแตกว่ะ2 นัดเท่านั้นครับผม ชีวิตนี้เพื่อชาตินี่ แตกครับผมแตกครับผม บอทเนื้อว่าอารมณ์เสียไปลุยต่อ เจอบอททักทายนะทุกคน โอเค ผมได้ First Aid ใช้ได้อยู่นะจ๊ะ ค่อนข้างลื่นเลยนะฮะลื่นลื่นมากอะทุกคน ราคานี้ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ทำเป็นเล่นไปนะ ผมว่าโอเคเลยแหละ ลื่นเลยแหละเนี่ย โอ้โหลื่นนะทุกคนดูเห็นปะนี่ผมพยายามแบบทัดไปไวพยายามเข้าบ้านกระโดดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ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 ๊บอะไรเงี้ยก็ยังไม่มีอาการกระตุกเลยนะครับ frame rate ดีมาก แล้วผมเดาๆ frame rate น่าจะวิ่งอยู่ 40-50 ประมาณนี้นะ เท่าที่ลองดูนะครับความลื่นไหล touch ติดนิ้วมากครับรุ่นนี้ touch ผมให้10เต็ม10เลยนะครับลองเล่นเกมเฮ้ยข้างหน้ามีคน อุ้ยแตกครับผมแตกครับผมเป็นไงฮะทุกคนสับ scope ผม เซียนปะล่ะบอกเลย พี่นี่สายเซียน ทำเซียนเหมือนเรียนมา <laughs> อย่าให้ผมเห็นคนนะผมเห็นคนผมยิงแหลกนะบอกเลย รู้จักแม็กร้อยศพป่ะแม็กร้อยศพ ขอคุยสักคลิปนะฮะไม่ได้คุยนานทุกคน ดูทุกคนมาลื่นปะ มีช่วงที่มันฟึบนิดนึงแต่ว่าถือว่าใช้ได้นะครับเท่าที่ลองทดสอบนะครับ เข้าบ้านก็ยังรู้สึกว่าไม่หนืดมือนะครับ ผมชอบเลยนะโอเคเลยนะทุกคน นี่ฮะ ถือว่าใช้ได้นะครับ เล่นธรรมดาใช้ได้นะฮะมันอัดหน้าจอได้เลยไหมเดี๋ยวผมดูสิ มีบันทึกหน้าจอเลยไหมตอนนี้เดี๋ยวผมอัดหน้าจอให้ดูเลย มีปะไม่มีเหรอ ไม่มีก็ไม่อัด <laughs> เราจะอัดหน้าจอให้ดู ไม่มีผมก็ไม่อัด แค่นั้นจบ ข้างหน้ามีไหมข้างหน้ามีไหม ยิงมาจากไหนวะ ข้างหลังแน่นอนอุ๊ยคนแน่นอน อุ๊ยตรงไหนวะทุกคน เจอแล้ว เอาเซเอาเซ แตกว่ะแตกหนึ่งสวยพี่สวยเป็นไงครับผมแตกไป แตกไปหลอยยิงอารมณ์เสียจัดๆก็ได้หมดนะครับผมบอกเลยว่าจังหวะนี้ก็ได้หมดนะครับ ก็ไม่กลัวนะครับ ลื่นนะครับลื่นจัดๆนะฮะ นี่ฮะทุกคนนี่เป็นไงนะ ทัดใช้ได้นะครับทัดแม่นยำเลยนะฮะเห็นไหมทุกคน ทัดใช้ได้นะครับ เห็นไหม เห็นไหมฮะ นี่ฮะ เห็นไหมฮะ ทัดค่อนข้างติดมือเลยนะครับ ทัดไว้ใจได้นะครับใครเล่น Free Fire คือต้องบอกว่าเรื่องทัดรุ่นนี้เทียบกับราคาที่เขาจำหน่ายเนี่ย ผมบอกเลยว่า10 เต็ม 10นะฮะทุกคนดู คือถ้าเทียบกับราคาที่เขาจำหน่ายนะครับความแม่นยำในการสับ scope Free Fire ผมว่าคนที่เล่นต้องถูกใจแน่นอนนะครับโอเคคร่าวๆประมาณนี้ครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับสรุปเลยนะฮะลื่นครับผมรุ่นนี้นะครับ Free Fire สับ scope very good จัดๆครับบอกเลยว่าสุดจริงกระทิงแดงขวดนะ สับ scope ดีมากนะครับเรื่องของการเล่นเกม Free Fire 10 เต็ม 10 รุ่นนี้นะครับก็จะประมาณนี้นะฮะอุณหภูมิตัวเครื่องครับผมเราทดสอบมา ตอนนี้อยู่ที่ 32 องศานะครับแบต 29% ตอนนี้อยู่ที่ 26% นะครับทดสอบมาราวๆประมาณ 10 นาทีนิดๆนะครับกินแบตไปแล้วประมาณ 2% ป่ะเดี๋ยวเราไปลุยต่อกับเกมถัดไปกันเลยดีกว่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะจ๊ะโอเคผมเรามาลุยกันต่อเลยดีกว่าครับผมกับเกมที่2นะฮะที่ผมเลือกมาทดสอบบนมือถือรุ่นนี้นะฮะแน่นอนเราอยู่กับ PUBG Mobile นะครับมาดูการเปิดภาพกราฟิกกันดีกว่านะครับว่ารุ่นนี้เรื่องการเปิดภาพกราฟิกปรับได้ระดับใดบ้างนะครับ รุ่นนี้นะครับในส่วนของการเปิดภาพกราฟิกสามารถเปิดได้สูงสุดคือสมดุล frame rate กลาง D frame rate กลางนะจ๊ะไม่สามารถเปิด 30 เฟรมได้ทุกคนนะฮะ ก็จะประมาณนี้แล้วก็ในส่วนของ gyro นะครับฟับโอเคนะครับผมเปิด gyro เรียบร้อยนะครับมาลุยดีกว่านะครับเราจะลงตรงไหนดีล่ะทุกคนผมไม่แน่ใจนะว่า Helio P35 รุ่นอื่นมันเปิด30 เฟรมได้ไหมแต่เท่าที่เคยลองถ้าจำไม่ผิดนะมันน่าจะเปิด30 เฟรมได้นะเปิดเป็นระดับต่ำสุดแล้วเปิด30 เฟรมนะครับรุ่นนี้เปิดไม่ได้นะฮะแน่นอนนะครับ frame rate สมดุลคือคุณสามารถเล่นได้เพียงแค่20 เฟรมเท่านั้นนะจ๊ะ โอเคทุกคน ลุยดีกว่า ข้างหน้ายาวๆเลยจ้าทุกคน ยาวๆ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  โอเคผมเห็นยุทธศาสตร์ในการลงแล้วนะฮะ โอเคนะครับเกมนี้นะครับตอนที่เราเล่นเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปปรับเต็มจอปรับมาแล้วนะครับแต่ว่าถ้าใครเล่นเกม Free Fire ก็อาจจะต้องปรับเต็มจอกันสักนิดหนึ่งนะฮะเอ้ยเมื่อกี้ผมว่าผมเห็นเมืองอ๋อโอเคครับ ยังไม่โหลด map โอ้โหผมก็เลยสะดุดเลยต้องวิ่งยาว วิ่งยาวๆเลยนะจ๊ะ ติงนังนังตังนิ่งมากเลยตอนนี้โอ้โหกระโดดแบบหมอบไปทีหนึ่ง เดี๋ยวลองซิโอเค ใช้ได้เดี๋ยวลองขึ้นไปที่ตึกซิ มันจะลื่นไหมจริงๆมันก็น่าจะลื่นนะผมว่า CPU เอ้ย GPU มันน่าจะรัน30 เฟรมไหว ไปสั่งเดิน มาถึงโดนทักทายครับมาถึงโดนทักทายทุกคนโอ้โหมีตะหมวก ซัดหน้าไปเลย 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 โอ้คนปะ คนปะวะเฮ้ยยิงแบบนี้คนแน่นอนเอาดิซัดหน้าไปดิเอาดิ ยิงไปโดดซัดหน้าโดดเอาดิเอาดิ คนปะวะคนปะวะยิงผมไม่โดนอ่ะเอ้ยเอาสิเพิ่งหัดได้หรือเปล่านายเอาสิเอาดิต่อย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  ซัดหน้าไหมหน้าแตกหน้าแตกอะไรบอดบอดนี่เข้าหน้าเข้าหน้าตายสองไปแตกสองแตกสองครับผมแตกสองเอาดิเอาดิ เอาดิเอาดิเอาดิ ยังไงคานเหรอคานเห็นดากเหรอนี่นะคานเห็นดาก เฮ้ย นี่นะคานเห็นดากโอ้ แม่เจ้าโว้ย scope 8 very good โอเคครับเดี๋ยวเรามาลอง scope 8กันนะทุกคน โอ้โหบอกเลยว่าเยี่ยมยอดกระเทียมเจียว สุดจริงกระทิงแดงขวดมา ลอง scope 8อ้าวมันไม่ได้ใส่ scope 8หรอวันนี้อารมณ์เสีย ถ้าผมดูก่อนอ๋อมันใส่อีกปืนหนึ่งฮะ scope 8 โอเคเดี๋ยวเราลองดูนะครับ โอเคนะครับ frame rate นะฮะถือว่าใช้ได้เห็นไหมทุกคนนี่ถือว่าใช้ได้จริงๆผมว่ามันน่าจะ run 30 ไหวนะ นี่ฮะเห็นไหมทุกคนค่อนข้างลื่นนะครับ gyro อาจจะไม่ได้ตรงมากนะครับเห็นไหม gyro อาจจะไม่ได้ตรงมาก gyro แอบเพี้ยนนะบางทีเราให้มันงัดขึ้นมันก็งัดลงเหมือนกันนะ โอเคนะครับ นี่ครับ ทัชยังดีอยู่นะฮะทัชยังไงรุ่นนี้ก็10 เต็ม 10ป่ะราคานี้ ทัชดีนะครับทัชโอเคมากครับ ผมว่าทัชแอบดีนะ ทัชใช้ได้ทัชไว้ใจได้ครับ โอเคครับเรื่องทัชใช้ได้เลย เห็นไหม กระสุนหมดแล้วอารมณ์เสีย <laughs> เอ้ย อาการแหลกไม่มีเลยนะทุกคนเข้าบ้านอะไรอย่างนี้นะครับพยายามปัดเร็วๆนะฮะไม่รู้สึกหนืดมือนะครับผมว่าเล่นได้แหละ ไม่ได้น่าเกลียดนะฮะ20 เฟรม เล่นได้เล่นได้ทุกคนสบายๆอาการลงอาการแหลกผมยังไม่เจอเลยนะเข้าบ้านหมุนเร็วๆนะฮะเห็นไหมโอเคนะครับโอเคนะครับก็ประมาณนี้ครับ พร้อมปากหอมคอนะครับสรุปเลยรุ่นนี้เปิดได้สูงสุดคือระดับสมดุล frame rate 20 เฟรมนะครับแล้วก็ใครที่เล่นระดับดีก็จะเปิดได้แค่ 20 เฟรมเหมือนกันนะครับเรื่องของ gyro ก็อาจจะมีเพี้ยนๆบ้างนิดหน่อยแต่ก็ถือว่าไม่ได้แย่อะไรนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปลุยกันกับเกมถัดไปเลยดีกว่านะครับ ก่อนลุยวัดกันสักนิดนึงโอเค36 องศา ถือว่าใช้ได้นะไปลุยกันดีกว่าครับผม โอเคผมเรามาทดสอบกันในเกมที่ 3 กันดีกว่านะครับตอนนี้เราเปลี่ยนแนวกันบ้างนะครับเรามาลองทดสอบเกมแนว MMORPG กันบ้างนะครับซึ่งแน่นอนครับเราอยู่กับเกมฮิตอย่าง Cabal M นั่นเองนะครับผมโอเคนะครับตอนนี้ผมอยู่ใน dungeon นะครับได้เป็น dungeon นะครับ อยู่ที่เมืองนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่ารุ่นนี้เล่นเกมนี้จะเป็นไงบ้างนะครับเผื่อว่า อาจจะมีคนที่กำลังมองหามือถือรุ่นนี้อยู่แล้วก็อยากจะได้มาบอทคาบาวนะครับเพราะว่าแบตมันค่อนข้างเยอะนะครับ การตั้งค่านะครับผมเปิดแบบนี้นะครับเปิดแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของ frame rate นะครับผมตั้งปกติผมตั้งเครื่องอื่นก็จะวิ่งไม่จำกัดนะครับซึ่งแน่นอนเปิด 60 เฟรมได้นะครับส่วนกราฟิกก็จะปรับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราลองเดินเข้าไปข้างในกันพอมันมี skill มัน lag ไหม โอเคนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับถือว่าค่อนข้างโอเคนะฮะ อาจจะมี lag ๆนะครับมี lag ๆอันนี้คือ skill นะครับ สูงสุดน่าจะไม่ไหวนะถ้าเรา PVP เดี๋ยวปรับลงมาสักนิดหนึ่งนะครับอันนี้การแสดงมองเห็นเอฟเฟกต์มาเป็นระดับกลางนะครับ ระดับกลางใช้ได้ทุกคน ปรับเป็นระดับกลางโอเคนะครับ ปรับเป็นระดับกลางดีขึ้นนะฮะ โอเคนะครับแต่ว่าอาจจะมี lag ๆอยู่นะครับเดี๋ยวลองปรับมาเป็นต่ำสุดซิ โอ้ต่ำสุดนี่ work เลยนะครับแต่ว่า ซึ่งแน่นอนครับเราปรับมาเป็นต่ำสุดเราจะไม่เห็น skill นะครับเราจะไม่เห็น effect skill นะครับจริงๆถ้าให้แนะนำปรับมาเป็นระดับนี้ก็ โอเคแล้วแหละนะครับเนี่ยระดับนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะ ก็รู้สึกว่าไม่ได้ lag มากนะครับแต่ถามว่าลื่นไหมถ้าให้ผมตีน่าจะประมาณ30เฟรมนะครับน่าจะประมาณนี้นะฮะ โอเคนะครับจริงๆก็ประมาณนี้แหละนะครับดูจริงๆไม่ต้องเข้าดงเข้าดันหรอกนะฮะ แค่เราดูว่าเนี่ยอันนี้ skill แค่คนเดียวเนี่ยนะครับถ้าเราไปตี้กับเพื่อนมัน lag ไหมก็ดูประมาณนี้นะครับแนะนำปรับไประดับกลางนะครับ ระดับกลางก็ถือว่าโอเคแหละถือว่าพอเล่นได้นะฮะ พอเล่นได้นะครับ ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันครับสำหรับคาบาโมบายนะครับมาเปิดให้ดูคร่าวๆนะทุกคน เรามาลุยกันต่อกันกับเกมสุดท้ายกันเลยดีกว่านะครับซึ่งแน่นอนตอนนี้เราอยู่กับ ROV นั่นเองนะฮะทุกคนนี่ครับผมเป็นเกมสุดท้ายที่ผมคัดสรรมานะฮะ เรื่องการเปิดภาพกราฟิกครับรุ่นนี้สามารถเปิด 60 fps ได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะเปิดทุกอย่างให้มัน สูงสุดนะฮะทุกคนเท่าที่รุ่นนี้จะเปิดไหว เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารุ่นนี้นะครับ เล่นเกมนี้จะเป็นไงบ้างนะครับนี่เราเปิดสูงสุดมาเลยนะเห็นไหม การจับคู่อะไรอย่างนี้นะครับมา เรามาลุยกันเลยดีกว่าครับโหมด 5 vs 5 นะ เช ครับ 5 vs 5 ไปนะฮะ อุณหภูมิตัวเครื่องนะตอนนี้นะครับอุณหภูมิจะอยู่ที่ 35-36 องศาประมาณนี้นะทุกคน เริ่มไป นะฮะแบตตอนนี้เราทดสอบมาประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับจาก 29 เหลือ 21 นะครับตอนนี้ลดลงไปประมาณ 8% นะครับประมาณครึ่งชั่วโมงนะ ตัวไหนดีอะเราตัวไหนดีเรา เล่นตัวไหนดีอ่ะโอ้ยเล่นไม่ได้อ่ะ ขี้โกงว่ะ ผมเล่นไม่ได้อ่ะ โอเคผมเล่นตัวนี้ก็แล้วกันครับ เล่นตัวอื่นไม่เป็นแล้วนอกจากตัวนี้ <laughs> โอเค จริงๆทุกคนไม่ต้องปรับสุดเหมือนผมก็ได้นะ อันนี้ผมมาลองปรับสุดให้ดูนะ จริงๆเล่นลื่นไม่ลื่นก็ปรับลงมาให้มันเหมาะกับ smartphone ในแต่ละราคาก็ได้นะครับ จริงๆไม่ต้องปรับสุดเหมือนผม ซะทุกอย่างก็ได้นะฮะ ผมมีหน้าที่ทดสอบให้ทุกคนได้ดูนะครับ บางคนบอกเฮ้ยพี่ไม่จำเป็นต้องปรับสุดหรอก ก็มันก็ไม่จำเป็นต้องปรับสุดแหละ แต่ว่ามันมีคนที่แบบว่าอยากให้ปรับสุดให้ดูไง เข้าใจปะ นะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองโหลด map กันนะ Max Morigi นี่เป็นไงฮะทุกคนชื่อผมสุดจัดนะ <laughs> ตอนนี้เราโหลด map เฮ้ย เอาเรื่องนะเนี่ย ก็ไม่ได้แย่นะ แต่มาไวกว่าเพื่อน แต่ว่า มาตายตอนจบว่ะทุกคน เพื่อนเขาเต็มหมดแล้ว โหลดมาแล้ว ถึงรูปเท้าแล้ว ถึงรูปเท้าแล้ว ถึงรูปเท้าแล้วฮะ โอเค ลองสุดท้าย <laughs> อันดับรองสุดท้ายที่3นะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลองปรับ ในส่วนของ ภาพเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวเรามาดู frame rate กันนะฮะว่า frame rate จะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ โอเค ตอนนี้ frame rate วิ่งอยู่ที่ 50 นะครับ
Take care of your weapon,
อยู่ที่ 50 กับ
and your weapon takes care of you.
การเปิดสูงสุดนะฮะทุกคน เดี๋ยวผมวิ่งมาตรงข้างบนก็แล้วกันครับ ตอนนี้ 59 57 ฮะ เอาเรื่อง แต่ไม่รู้ว่าตอนที่ all skill จะไหวหรือเปล่านะ ไม่รู้ว่า all skill จะไหวหรือเปล่านะ
My weapons need as much care as my skin.
ตอนนี้วิ่งอยู่ 40 นะครับ ทุกคนดู frame rate กันนะครับ ผมขออนุญาตบวกแล้วกันเนาะ โอเค จุน แตกไปละ เล่นป้อมบนก่อน วิ่งป้อมบน โอ้ วิ่งป้อมบนก่อน
Friend.
อุ้ย คลิปเราตายแล้ว ไม่มีใครมาเลยให้ฝั่งโน้น ฟาร์มป่ากันเหรอ ฟาร์มป่ากันเหรอจ๊ะ
My weapons need as much care as my skin.
โอเค ขึ้นต่อ ขึ้นต่อ ไม่มีใครมาจริงๆนะ ฟาร์มป่ากันนั่น อุ้ยน้องมด น้องมดจ๋า ไปลูก ไป ไป ขออนุญาตเคลียร์น้องมดออกจากโต๊ะก่อนนะครับ โอ้ย มดเคลียร์น้องมด เออ เออ เอาเซ่ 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 ได้รองเท้าแล้วฮะ ได้รองเท้าแล้ว วิ่งมาดิวิ่งมาดิครับ วิ่งมาดิครับ เอาดิเอาซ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 ิ เอาซิเข้ามาดิครับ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  โอ้ยนึกว่าแน่นึกว่าแน่นึกว่าแน่เอาซิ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  เอาซิมาดิ อะไรอะไรล่ะ เอาดิยิงยิงขู่ยิงขู่ โอ้ใส่ skill ผิดใส่ skill ผิดไออารมณ์เสียไปไปไป กลับก่อนนะทุกคนอาจจะมี โอ้ไม่กลับดีกว่า เดี๋ยวเคลียร์ก่อน กลับตอนไหนก็ได้แต่ขอเคลียร์ก่อน
My weapons need as much care as my skin.
โอเคกลับก่อนนะ อย่างน้อยก็มีป้อมกันเราอยู่วะ
An ally has been defeated. Ultimate is not ready.
อย่างน้อยก็มีป้อมกันเราอยู่ ไปกลางซิ อยากรู้ frame rate อยู่ที่เท่า ไหร่เราต้องลุยฮะ
This weapon is my best friend.
ไปกินเซ่ ลุยลูก โอ้โห นี่บอกกินซี่บนเลยว่ะ นี่ขอบนขอกำลังสนับสนุนบนหน่อย
Need as much care as my skin.
เฮ้ยมันเห็นผมเข้าพงหญ้าป่าวะ ผมเข้าพงหญ้าป่าวะทุกคน
Ally has been defeated.
เห็นผมเข้าพงหญ้าป่าวะ
An enemy has been defeated.
เดี๋ยวรอให้มัน มาลุยกินซี่แล้ว
Take care of your weapon, and your weapon takes care of
มัน
Enemy double kill.
มาแล้วเฮ้ยมาแล้วเฮ้ย วิ่งหนีครับรออะไรครับวิ่งหนีครับรออะไรครับ แตกเว้ย กินซี่มาช่วยมินเนี่ยเรายิง โอ้โหไม่ได้ใจวัยรุ่นเลย frame rate เท่าที่ดูก็ไม่ต่ำกว่า 30นะ
My weapons need as much care as my skin.
เท่าที่ผมเห็น ผ่านตานะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะฮะไม่ต่ำกว่า30นะครับ แต่จริงๆเราไม่จำเป็นต้องเปิดให้มันกราฟิกสูงกว่านี้ก็ได้นะครับ เล่นกลางๆเปิด60เฟรมผมว่าน่าจะ โอเคแล้วสำหรับมือถือรุ่นนี้นะครับ
There are many like it,
ไปแล้วไป แล้วไม่อยู่แล้วจ้าไม่อยู่แล้วจ้าไม่อยู่แล้วจ้า
but this one's mine.
วิ่งหนีครับวิ่งหนีครับรออะไรครับผมวิ่งหนีครับรออะไรครับผมเอาดิเอาดิเอาดิ
Ally has been defeated.
เอาดิเอาดิ เอาดิ เอาวะล่ะเอาวะล่ะ เอาวะล่ะเอาวะล่ะเอาวะล่ะโอ้โห ไม่น่าเลยไปหลงน้องสาวบางโพ อารมณ์เสีย ไม่น่าไป ล่อล้อพี่เขาเลยนะฮะไม่น่าไปแบบวันน่ะวันน่ะ <laughs> ไม่น่าไปวอนพี่เขาเลยอารมณ์เสียจัดจ้าน โอเคเรามาลุยกันต่อครับผมทุกคน
Nina home at the parin, Ifau Bonnet.
ไม่น่าไปโอเคข้างล่างมีประเด็นครับ ข้างล่างมีประเด็นทุกคน
An ally has been defeated.
ข้างล่างมีประเด็นนะฮะ
Take care of your weapon, and your weapon takes care.
An ally has been defeated.
ข้างล่างมีประเด็น เฮ้ยเพื่อนเรามาแล้ว เอาดิ ลุยมันเอามันหงอคงสวย สวยจะสวย ดันเลยหงอคงดันเลยลูกดันเลยลูกดันเลยลูกหงอคง ดันเลยลูกหงอคงดันเลยดันเลยเอาไหมจะเอาใครบอกจะเอาใครบอกเพ่
My weapons need as much care as my skin.
กินได้หมดถ้าสดชื่นจังหวะนี้ โอ้โหมันก็ยังยิงได้เนาะป้อมเนี่ยเนาะ โอ้โหมันก็ยิงผมเลยเนาะ เอาหงอคงนอน มาแล้วหงอคงมันมาแล้วหงอคงหนีกันนะ
This weapon is my best friend.
ตามไปเพื่อนเนี่ยตามไปเพื่อนเนี่ยมาแล้วหงอคงลิงกับลิงว่ะเฮ้ยลิงกับลิง
Your team has destroyed a tower.
ลิงเราตายฮะ อ๋อป้อมแตกเฉยได้แบบงงๆพรหมลิขิต เอาเด้ เอาเด้ วิ่งแล้ววิ่งแล้วไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้วครับ1,200 บาท 1,200อะไรนะครับอะไรครับนี่ moonwalk ครับผมตื้อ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 ดึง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 มันก็จะสั่นกันมา เลยโอ้โห อารมณ์เสียโอเคครับผมคร่าวๆประมาณนี้ก็แล้วกันครับการทดสอบเล่นเกมบน vivo y12s รุ่นนี้นะครับเป็นไงบ้างถูกใจบ้างหรือเปล่าสำหรับ smartphone รุ่นนี้นะครับสรุปนะฮะเท่าที่ลองเปิดกราฟิกสูงสุดทุกเกมถามว่าในราคา 4,299 บาทโอเคไหมผมว่าโอเคเลยนะครับถ้าใครได้เล่นเกมแล้วก็มาเล่นเกมต่างๆก็ถือว่าเล่นได้นะครับไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะครับยังไงฝากด้วยกันครับสำหรับการเล่นเกมนะครับบนมือถือรุ่นนี้นะครับยังไงถ้าชอบฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของอุณหภูมินะครับเราทดสอบมาประมาณ40นาทีจะอยู่ราวๆประมาณ 39 หรือว่า 40 องศาประมาณนี้แบตนะครับจาก 29% ตอนนี้อยู่ที่ 18% กินแบตไปราวๆประมาณ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ประมาณนี้นะครับหวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าในคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยถ้าชอบฝากกดไลค์ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนนะฮะเราจะได้มาพบกันบ่อยๆนั่นเองนะครับผมแม็กคงต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกท่านที่รับชมสวัสดีครับ